สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวนะคะเพื่อขอรับเงินรางวัลงวดวันที่1กันยายน 2564 ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของสำนักงานค่ะโดยเริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันที่1กันยายน 2564 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ หมายเลข7เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะผู้ถูกรางวัลค่ะสามารถรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ค่ะธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หมายเลข8สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้บริการโอนเงินรางวัลแบบฟรีค่าธรรมเนียมค่ะสำหรับการโอนผ่านบัญชีธนาคารออมสินไปธนาคารออมสินไม่จำกัดวงเงินการโอนสำหรับรายการต่างธนาคารจำกัดวงเงินการโอนไม่เกินรายการละ2ล้านบาทค่ะ หมายเลข9ขณะนี้นะคะมีกลุ่มมิจฉาชีพค่ะใช้อุบายหลอกลวงว่ามีโควต้าสลากจำนวนมากหรือสามารถจัดสรรโควต้าสลากได้นะคะโดยให้มีการโอนเงินเพื่อจ่ายค่ามัดจำหรือสอบถามข้อมูลทางการเงินขอเตือนประชาชนอย่าได้หลงเชื่อค่ะหากพบเบาะแสนะคะโทรแจ้ง 025289999 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และหมายเลข0ค่ะ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะจากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งค่ะ